ความมั่นคงทางด้านพลังงานของชาติ สะท้อนถึงการพัฒนาประเทศ ไทยจึงต้องมีปริมาณสำรองปิโตรเลียม น้ำมัน และก๊าซธรรมชาติไว้ใช้ ทั้งในด้านปริมาณสำรอง ด้านการค้าและยุทธศาสตร์ แต่นิยามและความหมายของปริมาณสำรองปิโตรเลียม หลายคนอาจยังเข้าใจไม่ตรงกัน ความสับสนนี้อาจฉุดให้การพัฒนาการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมของไทยเป็นไปอย่างเชื่องช้ากว่าที่ควร และฉุดรั้งการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ ดังนั้นการจูนคลื่นความเข้าใจให้ตรงกันจึงเป็นเรื่องจำเป็น เราจะได้รู้จักกับความหมายที่แท้จริงของปริมาณสำรองปิโตรเลียมที่เป็นไปตามหลักสากล
ปริมาณสำรองเปลี่ยนแปลงได้ก็ถ้าเผื่อว่า มีการค้นพบเพิ่มเติม ก็อาจจะมีการปรับเพิ่มปริมาณสำรอง ขึ้นมา หรือถ้าเผื่อไม่มีการค้นพบเพิ่มเติมแต่มีการใช้ไปเรื่อยๆปริมาณสำรองมันก็ลดลงไปเรื่อยๆ ปริมาณสำรองนี่ ก็คือตัวที่ ชี้ให้เห็นว่า เราน่าจะมีน้ำมันและแก๊สเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเผื่อปริมาณสำรอง ใหญ่มากเนี่ยนะครับ ก็เป็นไปได้ว่า ต้นทุนจะต่ำ ต้นทุนต่ำราคาก็อาจจะต่ำ แต่ว่าในโลกปัจจุบันนี้เนี่ย น้ำมันเนี่ย เป็นสินค้าที่มีการ ซื้อขายกัน ตลาดค่อนข้างเสรีเพราะฉะนั้นราคาน้ำมัน ทั่วโลกที่ไม่รวมภาษีเนี่ย จะมีราคาที่ใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้น น้ำมันที่ออกมาจาก หลุมน้ำมัน ในแต่ละประเทศไม่ว่าประเทศไทยอเมริกาซาอุดิอาระเบียราคาจะ ใกล้เคียงกันก็คือราคาตลาดโลกเพียงแต่ว่า รัฐบาลอาจจะสามารถที่จะเก็บภาษี ในรูปแบบต่างๆได้มากขึ้น ถ้า ปริมาณสำรอง ในแหล่งนั้นๆสูง ก็ทำให้ต้นทุนต่ำต้นทุนต่ำรัฐบาลก็อาจจะเก็บภาษีเข้ารัฐ ได้เยอะ
ยังไงก็แล้วแต่น้ำมันมันต้องแพงขึ้นนะฮะในที่สุดเนี่ยราคาน้ำมันที่เราเก็บไว้เป็นน้ำมันสำรอง นะครับก็สามารถมีมูลค่าเพิ่มขึ้นและที่สำคัญคือเรามีความมั่นคงในเชิงของพลังงานนะครับก็มีพลังงานเพียงพอใช้ในระยะเวลาที่ยาวขึ้นก็เป็นเรื่องที่สมควรแก่การที่จะไป ศึกษาค้นคว้าแล้วก็ตัดสินใจให้ดี ถ้าประเทศไทยกำหนดราคาเป็นราคาที่ถูกกว่าข้างบ้าน ต่างประเทศก็มาช่วยซื้อแหละครับไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาบ้างนะครับในมาเลเซียมันก็จะซื้อไปช่วยใช้แหละครับ ชั้นใดชั้นนั้นในอดีตที่ผ่านมามาเลเซียเคยซับซิไดราคาคือชดเชยราคาน้ำมันที่ขายให้กับประชาชนมาเลเซีย คนไทยก็ไปช่วยใช้นะครับก็คือไปช่วยใช้ภาษีของเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเนื่องจากเราไม่อาจจะปิดตลาดเป็นประเทศ ปิดประเทศได้ นะครับ ตลาดมันไหลมาโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ดังนั้นจึงต้อง สร้างกลไกตลาดที่มีราคากลางซึ่งเป็นราคาตลาดเป็นตัวเทียบกัน ดังนั้นจึงต้องมีราคาที่เทียบเคียงกับราคาตลาด เพื่อไม่ให้การโยกย้ายถ่ายเทผิดกฎหมายต่างๆเกิดขึ้น
อาจจะมีคำถามเกิดขึ้นมาในใจหลายคนว่า ปริมาณสำรองปิโตรเลียมนั้นสำคัญแค่ไหน แต่ในความเป็นจริง ความต้องการพลังงานด้านปิโตรเลียมก็ยังคงสูงอยู่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
การต้องการพลังงานไม่ว่าจะของโลกหรือของประเทศไทยเราก็แล้วแต่เนี่ยมันแบ่งเป็น2ประเภท อันที่หนึ่งก็คือพลังงานเพื่อเอามาใช้ในการขับเคลื่อน หรือว่าที่เราเอามาใช้ในภาคการขนส่ง ไม่ว่าจะเป็นขนส่งมวลชน หรือว่าขนส่งเอกชนของแต่ละคน เราเนี่ยต้องนำเข้าน้ำมันมาใช้ในการขนส่ง ก็เกือบจะเรียกว่าเกือบจะ 100% อ่ะเพราะเราผลิตได้น้อยมากไม่ถึง 1 หรือ 2% ของการใช้น้ำมันนะที่พูดถึงน้ำมันอย่างเดียวนะฮะอันนี้เนี่ยเป็นส่วนที่เราต้องยอมรับสำหรับประเทศไทย นั่นคือภาคการขนส่งจำเป็นที่จะต้องยังใช้ปิโตรเลียมอยู่ผู้ใช้เชื้อเพลิงมากที่สุดคือ ไฟฟ้าภาคการผลิตไฟฟ้า การผลิตไฟฟ้าทั่วโลกในเวลานี้เราก็ยอมรับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเชื้อเพลิงที่เหมาะที่สุด แล้วก็ทำให้โลกอยู่ในสภาวะที่สิ่งแวดล้อมถูกทำลายไปน้อยที่สุดคือแก๊สธรรมชาติ
ในเมื่อความต้องการพลังงานปิโตรเลียมยังคงสูงอยู่ การพัฒนาและผลิตปิโตรเลียม เพื่อให้มีปริมาณสำรองปิโตรเลียม จึงจำเป็นอย่างไม่ต้องสงสัย ทั้งนี้เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตต่อไปอย่างยั่งยืน